นะครับ
กลับมานั่งที่เดิมแล้ว
ใช่
ไม่มีใครมาแย่งเลยพอฉันไม่มาเขาไม่ให้ใครมาเลย
ไม่มีใครกล้านั่งที่พี่เลย
โอ้ เมื่อวานนี้ต้องบอก
ใช่เพราะที่ฉันมันศักดิ์สิทธิ์
เมื่อวานต้องบอกนะว่า
อื ม
ยอมรับพี่พชร์อานนท์เลย
เขาเนี่ย
อืม
เหนื่อยสุดเลยตอนนี้
เป็นกระ กระแสที่ดังสุดในโซเชียลเลยเมื่อคืน
แจ็ค
อืม
ฉันทำงานอยู่วงการนี้มาสามสิบกว่าปี
นี้
เออ
มึงเพิ่งจะยอมรับกูเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หมายถึงว่าแบบ แบบคิดคิดจะถ่ายก็ถ่ายเลยแล้วแบบ
เออ
อืม
พอถ่ายปุ๊บก็เป็นกระแสแบบมีแต่คนแบบชอบอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ฉันวางแผนไว้แล้วคืออย่างนี้ตอนแรกฉันทำงานอยู่
อ่า
อ่า
ทำงานอยู่มีเพื่อนเพื่อนส่งข้อความมาบอกเนี้ยเขากำลังมีปัญหากันที่สุขุมวิทสิบเอ็ด
เออวันที่สี่
เอาไปใส่ในหนังเซ่คืนวันที่
เออ
อ่า
สี่ฉันก็บอกโอ้ไม่ได้ฉันปิดกล้องไปแล้วตอนนี้ฉัน
โอ้
mix อยู่
เออ
อ่า
mix หนังอยู่เอ่อกำลังกำลังทำใกล้จะเสร็จแล้วส่งเซ็นเซอร์แล้วด้วย
เออ
ส่งกองเซ็นเซอร์ไปแล้ว
เสร็จ ส่งกองเซ็นเซอร์แล้วเขาเซ็นเซอร์ตอนเช้าอีกวันหนึ่ง
ครับ
เออ
เสร็จฉันก็มานั่งไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆก็นั่งคิดไปเรื่อยๆอุ้ยทันนี่หว่า
ดูคลิป
อ่า
ก็เลยคุยกับทีมงานว่าตรงนั้นทันไหม
ทันนี่คือเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบวัน
ถ่ายทันนี่หว่า
ถ่ายทัน
อ่า
ก็เลย
นี่หว่า
แล้วแล้วคนในโซเชียลอ่ะก็บอกว่าอยากให้ทำอยากให้ทำอยากให้ทำเพื่อที่จะมีประวัติศาสตร์ของไทยว่าวันที่สี่เนี่ยแล้วมันจารึกอยู่ในหนังของหอแต๋วแตก
อ่า ครับ
เออ
ใช่คือหอแต๋วแตกมันเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยคนธรรมดาก็ดูได้ไม่ใช่เฉพาะกระเทย
ใช่
อ่า
เขาแล้วฉันก็ตัดสินใจโทรทีมงานว่าทันไหมทันไหมเขาบอกว่าทันทันฉันก็เลยรับสมัครกระเทยห้าสิบคน
ทัน อ่า
เออผมเห็นแล้ว
อันนี้เราเรียกกระเทยเพราะว่าเพราะว่าเขาเรียกเขาใช้คำว่ากระเทยกันนะยังไงต้องขอโทษ
เขาเขาเรียกว่ากระเทยกัน
พี่พี่กระเท
ด้วย
ผมเห็นพี่พชร์ลงอินสตาแก
ยครับ
เออ
รมบอกว่า
อืม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์สุขุมวิทสิบเอ็ดใคร
เออ
ติดต่อมา
ใครที่อยากเห็นตัวเองอยู่ในหนัง
เออ
ติดต่อมาเลย
แล้วเมื่อวานนี้
ใช่
และสรุปพี่เอาแค่ห้าสิบแต่คนติดต่อมากี่พัน
ก็
มันมีหลายพันสามสี่ห้าพันแต่ฉันสามารถตามได้แค่ร้อยกว่าคนเพราะไม่มีใครสามารถโทรศัพท์ยกตาม
เออ ครับ
เข้าใจ
ได้แล้ว
เห็นเห็นทีมบอกว่าห้าพันคนที่ติดต่อเข้าไป
แล้วต่างจังหวัด ต่างจังหวัดก็อีกเยอะ
อืม
เข้าใจไหมเราก็เอาแค่เท่าที่มาก็มากัน
ด้วยจังหวะมันรีบด้วย
มาจริงๆก็สองร้อยสามร้อยเพราะว่ามาแค่นี้ก็เยอะแล้วเพราะที่มันเล็กไง
ครับ อ่า
แต่แรกเราจะไปถ่ายสถานที่จริงที่สุขุมวิทสิบเอ็ดแล้วเขาไม่ให้เขาบอกว่ามันอยู่ในคดี
ฮะ
มันเป็นคดีอยู่เราก็เลย
อืม
หาที่เราก็เซ็ตก็ได้ที่หับอ่ะหับ
อ่าที่ที่
อ่
เออ
ซอยซอยอารี
า
ซอยอารีแล้วก็ร้านไอ้ยาเขา
ตรงนั้นแหละ
อ๋อป้ายที่ลุงลงเขาไปถ่ายนั่นก็คือเป็นเซตใช่ไหมไอ้ป้าย
ครับ นี่ไงนี่นี่นี่
ใช่
ที่จับอะนะ
ป้ายซอยสิบเอ็ดเนี่ยที่ถือขึ้นมาเนี่ยทางทางทีมพี่ก็เซตขึ้นมาแล้วเราก็บอกให้ทีมงานเรียกคุย
อ๋อ ครับ
พาไป location เราก็เซตให้เหมือนของจริงมี
เออเออเออ
ต้นหญ้าต้นไม้กำแพงหญ้าขึ้นอะไรทุกอย่างแล้วคนที่ปีนที่เหาะอะไรเนี่ยตัวจริงหมดเลยนะ
อ่า
อ่ามากันหมดเลย
ชุดสีเนี่ยชุดสีชมพูเนี่ยก็ตัวจริง
อ๋ออ๋อนี่นี่ ตัวจริงโอ้โหน่ารักเชียว
อ๋อคนนี้ที่ปีนเป็นเหมือนโลโมโซนิกอะนะพี่บอย
ไม่คนคนสีชมพูคนสีชมพูเนี่ยปีนแล้วตก
อ่าโลโมโซนิกเออ
เออ
เขาบิน
เกาะสีเขียวแล้วตกส่วนอีกคนบินน่ะอยู่ข้างหลังสีชมพู
มี
อ่า
เพราะสีชมพู
หนุมานถวายแหวนด้วย
พอสีชมพูตกเปิ้งอีตัวหลังก็บินเลยเหยียบหลังเป็นจาพนมไป
เหมือนเลยแหละ
เจ้าพนมโอ้โ
พี่พชร์ก็
ใช่
ห
เซ็ตเหมือนเหมือนทุกอย่าง
เซ็ตเหมือนเลย
เลิศพี่พชร์เก่ง
เออเ
ก็
มาก
ห็น
ก็หากระเทยตัวใหญ่ๆมารองรับเท้ามันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
พอบอกพอพออีชมพูตกปุ๊บมันก็มองซ้ายมองขวามันก็บินเหยียบป้างป้างป้าง
เออ
สามเทคป้างแรกก็หัวขมำ
อ่า
กระเทยหลบ
เออ
กระเทยโดนเหยียบไหล่แล้วหลบ
อ่า
เออ
ก็บอกไม่ได้หนูต้องทนก็ไอตัวเล็กออกไปเอากระเทยตัวใหญ่มารับ
เอาตัวใหญ่ขึ้นมา
ก็อีกทีหนึ่งตึงตึงหัวไปทิ่มไปข้างหน้าเอะพอทีสุดท้ายสวยเ
อืม อ่
เออ
พราะว่ามันรู้จังหวะแล้วไงว่ามันจะเหยียบตรงไหน
า แต่คนแชร์กันเยอะนะตำรวจตำรวจ
อ๋อ
เออ
แซบนะบนรถอ่ะ
ตำอ่า
ตำรวจหล่อ
ตำรวจ
เออ
ตำรวจจริงนะเนี่ยตำรวจจริงไม่พอเห็นตำรวจแต่แรกเขาตำรวจแก่ๆมาฉันเรียกทีมงานมาด่าว่าเธอต้องเอาตำรวจจริงเพราะเหตุการณ์เขาตำรวจตำรวจจริงหล่อ
อ่าตำรวจจริงเหรอ
ในเหตุการณ์ตำรวจหล่อหมดทุกคน
อ๋อ ครับ
อ๋อก็เหมือนจริง
ฉันก็เรียกทีมงานมาด่าว่าเอาแก่ๆกลับไปไปหาหนุ่มๆมา
เหตุเหตุการณ์นี้พี่โก้
ห้าหกคน
เหตุการณ์นี้พี่โก้ตีกับพี่ลงเล่นเป็นไรครับพี่พชร์
แต่ตอน
ก็ตีเขาก็เป็นตัวแทนของของสาวต่างชาติไม่ต้องเอ่ยชื่อประเทศอ่ะก็เป็นเป็นอีตัวตัวล่อ
อ่า
อ่า
เอ่อตัวกวนประสาทตัวอะไรก็ตีก็เล่นพี่ลงก็จะเป็นคนไทยพวกนี้แหละไปไปประท้วงกับเขาแต่พี่ลงเนี่ยจะคอยห้าม
อืมอืม
อ๋อ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง